สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์พงศ์ตองทวินครับ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สอง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปติดตามชมชีวิตของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ของวิทยาลัยแห่งนี้ว่ามีการเป็นอยู่ยังไง ภายในรั้วของวิทยาลัยแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้ผมขอเสนอเรื่องเถาครับ เถาคืออะไร เกี่ยวข้องกับนักศึกษาพยาบาลยังไง เราจะไปติดตามชมกันนะครับ
โทษนะครับอยู่แถวอะไรครับ
เขาโตบอนค่ะ
โทษนะครับเอ่ออยู่แถวอะไรครับ
เขาธรรมชาติค่ะ เขาสืบสานสายลักษณ์ค่ะ
พี่ครับพี่อยู่แถวอะไรครับ
เขาปินครับ
โทษนะครับอยู่แถวอะไรครับ
เถาฟ้ารุ่งค่ะ พี่คะอยู่เถาเมมโมรี่ค่ะ
โทษนะครับอยู่แถวอะไรครับ
อยู่แถววิทยาลาตรีครับ
เขาวันอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ พี่บอยไม่ตอบมา นะคะอยากทราบว่าเถาร์คืออะไรพี่พอจะรู้ไหมคะ เถาค่ะ เถาค่ะ หมายความว่ายังไง พอจะรู้ไหมคะ เถาแปลว่ายังไง ค่ะ รู้ไหมคะว่าเถาหมายความว่ายังไงคะ
เถา แบบคิดว่าพูดถึงเถาวัลย์นะคะเถาวัลย์แล้วก็มันจะมีอะไรสักอย่างที่สามใบเถา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่า มัน น่าจะเป็นอะไรที่สามอัน น่าจะเป็นศัพท์เขาเรียกว่าอะไรศัพท์เอ้ยอะไรนะลักษณะนามอันนึง
ก็เถาโห เป็นเครือสองอัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม้พืชพืชหรือเปล่าคะพันไม้อะไรสักอย่างไม่ทราบ
ก็คือรุ่นพี่สายรหัสของน้องใช่ไหม ก็มีหน้าที่สอนไปตามความเข้าใจ
ค่ะ พวกเป็นเครือพันธุ์อะไรสักอย่างที่ ตามต้นไม้อะไรประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ
เถาก็คือความยืดยาว เถาก็คือความผูกพัน ยืดยาวก็คือยืดยาวตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ผูกพันก็คือความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆจน รุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน ผูกพันกันในแง่ของการดูแลกันในทุกๆด้าน นี่คือเถาของสบส
เถาเป็นระบบที่ช่วยให้นักศึกษาในวิทยาลัยของเรานี่ สามารถ เรียนจนสำเร็จการศึกษาได้ เป็นระบบที่ไม่มีการ จัดโดย โดยสถาบันพระบรมราชชนกแต่เป็นระบบที่พี่กับน้องในวิทยาลัยพยาบาลคิดขึ้นมาเพื่อช่วยให้พวกเรา มีความเป็นพี่เป็นน้องคือมี senior junior เคารพนับถือกันโดยความอาวุโส ความเป็นพี่เป็นน้อง มีความรักใคร่ปรองดองกัน ฉะนั้นเถาจึงสำคัญมาก สำคัญเพราะเป็นระบบอย่างหนึ่งที่ช่วยให้อยู่กันแบบมีความสุขพี่กับน้องไม่ทะเลาะกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกัน ส่งเสริมกันจนเรียนจบพยาบาลสี่ปีแล้วก็เมื่อจบออกไปแล้วยังมีความรักความผูกพันกันอยู่ก็คือพี่ยังมาดูน้องอยู่ว่าน้องยัง ยังรักกันเหมือนเดิมไหมและน้องเนี่ยเมื่อมีโอกาสก็ จะยังดูแลพี่เหมือน
เถาคือสรรพนามของปิ่นโต คือเถาของปิ่นโต ซึ่งมีที่มาจากในอดีต นักศึกษาพยาบาลจะรับประทานอาหารร่วมกัน
เดิม
โดยทางวิทยาลัยจะจัดอาหารไว้ให้เป็นปิ่นโต เพื่อความสะดวกและง่ายในการจัดหมวดหมู่ จึงตั้งกลุ่มที่รับประทานอาหารปิ่นโตเถาเดียวกัน โดยใช้ชื่อเรียกแทนกลุ่มว่าเถา ซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบ เถา โดยในรุ่นแรกๆจะใช้ชื่อเรียกแต่ละเถาง่ายๆว่า เถาที่หนึ่ง เถาที่สอง เถาที่สาม จนถึงเถาที่ห้าสิบ และในรุ่นต่อๆมาได้มีการตั้งชื่อเถาขึ้นแทนชื่อเถาที่หนึ่ง สอง สาม อย่างเป็นทางการ เช่น เถาอฟอกแอสซี เถาปรินซ์ เถาต้นอ้อ เถาคืนสายใย เป็นต้น ซึ่งเถาก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวภายในวิทยาลัย นอกจากการรับประทานอาหารปิ่นโตเถาเดียวกันแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆในเถาอีกด้วย ซึ่งกิจกรรมก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของกาลเวลา เช่นในปัจจุบันก็จะเหลือการตักบาตรเถา การมอบเอกสารเรียนหนังสือเรียน ของขวัญให้กับน้องเถา ส่วนการรับประทานอาหารร่วมกันจะจัดเป็นปีละสองครั้ง โดยกิจกรรมเถาก็จะมีตั้งแต่น้องปีหนึ่งในแต่ละรุ่นที่เข้ามาใหม่ จับฉลากเถา กินเลี้ยงเถา หรือเรียกว่าลงเถาเพื่อรับน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ซึ่งก็จะมีการไปเชิญพี่เถาที่จบไปแล้ว ที่ทำงานอยู่ฝั่งโรงพยาบาลให้มาร่วมลงเถา พี่ก็จะซื้อของขวัญมารับน้องเป็นต้น แล้วก็จะมีการตักบาตรเถา คือพี่น้องในเถาจะตักบาตรร่วมกัน การมอบเอกสารเรียน หนังสือ รวมทั้งคำแนะนำต่างๆในการเรียนและฝึกปฏิบัติงาน ให้กับน้องเถา และการลงเถาเพื่อเลี้ยงส่งพี่ปีสี่ที่จบการศึกษา นอกจากภายในวิทยาลัยแล้ว ความเป็นเถายังมีความสำคัญเวลาขึ้นฝึกปฏิบัติงานที่ฝั่งโรงพยาบาล หรือออกฝึกปฏิบัติงานข้างนอก เพราะพี่เถาที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่น้องขึ้นฝึกหรือออกไปฝึกก็จะช่วยเหลือน้อง จะเห็นได้ว่าความเป็นเถานั้นมีความสำคัญตั้งแต่เข้ามาเรียนจนเรียนจบ รวมถึงการทำงาน ซึ่งระบบของเถานี้เองที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องพยาบาลในสถาบันแห่งนี้ รักใคร่สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และนอกจากเถาแล้วก็ยังมีบุพเพและรหัส ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นโอกาสหน้าจะนำเสนอใหม่ครับ ขอบคุณครับ
น้องๆพี่ๆทำอะไรกันครับ
กำลังมอบชีเถาให้น้องอยู่จ้ะ
ครับผม
พี่คะน้องไม่ได้กลับ ทำการบ้าน เยอะไหมอาจารย์รัชดาสั่ง พี่คะก็ไม่เยอะ เอาแพรคุยกับน้องโบหน่อยแพร
น้องโบนี่กลับเอ้ยอาทิตย์นี้กลับบ้านไหม
พี่คะน้องไม่ได้
บ้านน้องโบอยู่ไหนนี่
พี่คะน้องอยู่หลังโก้ อ๋อกลับตะการปกติน้องโบกลับรถอะไร พี่คะพ่อค่ะ โอ้ยเอาหลังพี่กลับด้วยหน่อยเด้อ ต่อรถจากเราเสือโก้กลับตะการ
เอาวันนี้พี่ก็เอาชีเถามาให้นะ ก็เอาไปแบ่งๆกัน ลองไปเลือกดูว่าใครได้ใช้ก่อนใช้หลังอะไรอย่างนี้ ก็เอาไปเลือกแบ่งกัน
พี่คะขอบคุณค่ะ แพรปล่อยให้แพร น้องกลับที่ โทษนะคะพี่บุ๋มอยู่ไหมคะ ว่าไงคะ พี่คะพาน้องเถามาเชิญที่โรงเถาค่ะ ค่ะเชิญพี่
พี่คะน้องขอบคุณค่ะ พี่คะน้องเป็นน้องเถามดตะนอยของพี่ค่ะ พี่คะน้องขอเชิญพี่ร่วมลงเถารับน้องหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่หนึ่งรุ่นที่สี่สิบสามจำนวนสามคน ในวันศุกร์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ พี่คะน้องขอบคุณค่ะ
ค่ะ รับทราบแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ดูเวรก่อนเดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกทีนะคะ
ค่ะ พี่คะน้องขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ได้รู้นะครับว่าเถาร์คืออะไร ซึ่งความเป็นเถาในสถาบันแห่งนี้ ถือได้ว่ามีความสำคัญกับนักศึกษาพยาบาล ตั้งแต่เข้าเรียนชั้นปีที่หนึ่งเลยนะครับ จากเด็กมัธยมที่ต้องจากพ่อแม่เพื่อนเพื่อมาตามความฝันอันยิ่งใหญ่ เข้ามาใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาพยาบาล ต้องผ่านบทพิสูจน์ อุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความเป็นเถานี่เองทำให้นักศึกษาที่นี่ผ่านอุปสรรคและบทพิสูจน์ต่างๆมาได้ พี่เถาดูแลน้องเถา น้องเถาคอยช่วยพี่เถาจากปีหนึ่งสู่ปีสอง ปีสองสู่ปีสาม จนถึงจบการศึกษาสี่ปี หรือแม้กระทั่งจนถึงทำงาน สายใยความสัมพันธ์ของเถาก็ยังคงแน่นแฟ้น เถาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยหล่อหลอมนักศึกษาพยาบาลสถาบันแห่งนี้ ให้จบไปเป็นพยาบาลวิชาชีพที่สง่างาม เป็นที่ยอมรับในสหวิชาชีพ และเป็นที่ยอมรับของประชาชน และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของชีวิตนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยแห่งนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ครับ
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกัน